ครับผม บ่อนี้ก็โหดโหดอีกหนึ่งบ่อครับ บ่อนี้หย่อนลึกไป64เมตรครับท่อ2นิ้ว ได้แค่นี้แหละครับผมขณะนี้ก็เวลา3 โมงบ่าย 3:30ครับ แผง ลายเส้น ครับ380วัตต์ครับ กับ6แผง วนได้แค่136นะครับ เวลาบ่าย 3:30ครับ ท้องฟ้าเปิด บ่อนี้ลึก100เมตรครับ เจอตาน้ำที่65เมตรครับ ใช้ปั๊ม 1,100 วัตต์ครับ โจได ท่อออก2นิ้วครับ กับชุดแผง อัพเซล ลายเส้น380วัตต์ครับ6แผง ครับผม แล้วก็ ท่อ2นิ้วดูด16ท่อน64เมตรครับ2นิ้วยาว มาจากข้างล่างเลยครับ โหดจริงๆครับบ่อนี้ เจ้าของบ่อเขาเน้น2นิ้วอย่างเดียว เขาบอกเขารับสภาพน้ำปากบ่อได้ครับก็ให้เป็น2นิ้วขึ้นมา เราก็จัดให้ครับ น้ำก็จะได้ประมาณนี้ครับ หรือว่าแดดมันอ่อน ก็ไม่แน่ใจนะครับ แดดมันอ่อนไปไหมก็ไม่แน่ใจ เพราะตอนนี้มันบ่าย 3:30นะครับ ท้องฟ้าก็เปิดครับ กับชุดแผงเรา ครับ ลายเส้น380วัตต์ครับ แต่ไหลแบบนี้ตลอดนะครับนานแล้วนะครับเนี่ยเป็นชั่วโมงกว่าๆนะครับเนี่ย ไม่แห้งแล้วครับ ผมว่าน่าจะจบครับผมครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับผมกับ New Solar Cell ภูหลวงครับ 0846234615 ครับ